ฝืนในโชคชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไปวันอังคารกับเสาร์เราสองคนรักกันไม่ได้โชคชะตาได้กำหนดไว้เธอรักกันแล้วจะต้องเสียใจฉันจะฝืนในโชคชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไป
บอกเลยไม่กลัวสักนิดต่อให้วันนี้เราห่างเราจะไกลกันสักเท่าไหร่แต่วันเวลา
ไป
วันเวลาผ่านไปไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเราจะกลับมาเป็นคู่กันเธอ
รู้ใช่ไหม
ให้เธอลองทำตามหัวใจ
ให้เธอได้ลองไปพบได้ไปเจอกับคนใหม่ๆโชคชะตาหรือพรหมลิขิต
ผมบอกแล้วไม่กลัวสักนิด
สิ่งที่ผมกลัวที่สุด
กูไม่ได้
เขารักกันแล้วจะต้องเสียใจฉันจะฝืนในโชคชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไป
ที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกิน
จะไม่ยอมเสียเธอไป
เนี่ยต้องโทษผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมไม่ได้ซ้อมไม่ได้เล่นเพลงนี้ต้องบอกว่าคือตัวผมก็จำคอร์ดไม่ได้นะครับเมื่อวานนี่คือผมถ่ายไปดูจำยังไงก็จำไม่ได้จริงๆนะครับผม
ถาม
แต่ว่า
สี่ห้ารอบเหมือนกัน
ไม่มีปัญหาแล้วถ้าผมพอจะเล่นจริงนะครับผมฝึกแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงผมก็ก็จำได้หมดแล้ว สบายสบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เขาบอกว่าวันอังคารกับเสาร์เราสองคนรักกันไม่ได้โชคชะตาได้กำหนดไว้เธอรักกันแล้วจะต้องเสียใจฉันจะฝืนในโชคชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไป เราสองคนรักกันไม่ได้โชคชะตาได้กำหนดไว้เธอรักกันแล้วจะต้องเสียใจ
ไม่ฝึกเราไม่ฝึก เรารู้คอร์ดตั้งแต่เมื่อไหร่ เราไม่ฝึกเมื่อวานก็ถามตั้งสี่ห้ารอบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวให้น้องฝึกอยากให้น้องฝึกเป็นจะได้แบบว่าเล่นร้องสบาย
นี่เหลือ
เชื่อในพรหมลิขิตผมบอกแล้วไม่กลัวสักนิดต่อให้วันนี้เราห่างเราจะไกลกันสักเท่าไหร่แต่วันเวลาผ่านไปไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเราจะกลับมาเป็นคู่กันเธอรู้ใช่ไหม
ต้องปล่อย
ให้เธอลองทำตามหัวใจให้เธอได้ลองไปพบได้ไปเจอคนใหม่ๆผมบอกแล้วไม่กลัวสักนิด
โชคชะตาหรือพรหมลิขิต สิ่งที่ผมนั้นกลัวที่สุด
ผมไม่ได้รักคุณไง
เอาแบบเอาแบบขอตามใจหน่อยเพราะว่า
อ่ะขอตามใจ
<coughs> ขอตามใจหน่อยเพื่อนถ้าตามใจเนี่ยคล่องเลยคือคือหลายคนน่ะผมผมผมรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่อาการแบบนี้หรอกแต่คืออาการแบบว่ามันแอบนิดนึงว่าแบบจริงๆเนี่ย ผมอะร้องเสียงพวกนี้ได้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กแล้วนะแต่ว่าแบบไม่ชอบนะครับชอบร้องเสียงแบบตามใจมาฟังเวอร์ชันตามใจชาลีกัน
อย่าบอกนะผมเชื่อในพรหมลิขิต
<coughs> เออเวอร์ชันที่จริงผมแต่งผมร้องนั่นแหละ
One two three four ผมเชื่อในพรหมลิขิตผมบอกแล้วไม่เกิดสักนิดต่อให้วันนี้เราห่างเราจะไกลกันสักเท่าไหร่แต่วันเวลาผ่านไปไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเราจะกลับมาเป็นคู่กัน
เธอรู้ใช่ไหม
ไม่ชอบไม่ชอบ
นี่ เขาบอกว่าวันอังคารกับเสาร์เราสองคนรักกันไม่ได้โชคชะตาได้กำหนดไว้เธอรักกันแล้วจะต้องเสียใจฉันจะฝืนในโชคชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความ
เธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไป
วันอังคารกับเสาร์เราสองคนรักกันไม่ได้โชคชะตาได้กำหนดไว้เธอรักกันแล้วจะต้องเสียใจ
ฉันจะฝืนในโชคชะตา
ฝืนในโชคชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไป
ผมเชื่อในพรหมลิขิตผมบอกเลยไม่กลัวสักนิดผมเชื่อในพรหมลิขิตผมบอกเลยไม่กลัวสักนิดผมเชื่อในพรหมลิขิต
ยา วันอังคารกับเสาร์เสาร์ไม่ได้โชคชะตา เราจะต้องเสียใจ
จะฝืนใน
แฟนในโชคชะ
ตาบอกถึงเวลาที่อยู่ข้าง
เพื่อน ขอบคุณครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับผมเซ
เฮ้ยมีเสื้อด้วยนะ
ไอ้แต่มีเสื้อรอบเนี้ย
มีเสื้อด้วย
ผมขายแล้วผมบอกให้ผมจะเป็นคนเลวผมจะทำเสื้อมาขายบ้างละ
อืม
เขาบอกว่าวันอังคารกับเสาร์เราสองคนรักกันไม่ได้โชคชะตาได้กำหนดไว้เธอรักกันแล้วจะต้องเสียใจฉันจะฝืนในโชคชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไป
ผมเชื่อในพรหมลิขิตผมบอกแล้วไม่กลัวสักนิดต่อให้วันนี้เราห่างเราจะไกลกันสักเท่าไหร่แต่วันเวลาผ่านไปไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเราจะกลับมาเป็นคู่กัน วันนี้ผมเลยต้องปล่อยให้เธอพบทั้งหัวใจให้เธอได้ลองไปพบได้ไปเจอคนใหม่ๆโชคชะตาที่ผมได้คิดผมบอกแล้วไม่กลัวสักนิดสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคงไม่ได้รักคุณไง
เขาบอกว่าวันอังคารกับเสาร์ชะตาเพราะทุกเวลาที่อยู่ข้างๆเธอฉันมีความสุขเหลือเกินจะไม่ยอมเสียเธอไป
จะไม่ยอมจะไม่ยอมจะไม่ยอมเสียเธอไป
ทำเสื้อขายด้วยเออ ใครด่าไม่เป็นไรนะผม ผมทำเสื้อขายด้วยนะครับรอบนี้นะครับก็ทำมาแบบว่าน่ารักน่ารักเนาะตอนแรกก็จะทำแจกหมดแต่เนื่องด้วยหลายๆอย่างนะครับทีมก็บอกว่าเอ้ยก็ก็ขายด้วยแจกด้วยน่าจะเป็นอะไรที่ดี
จะได้เอาไปทำ เอ็ม วี เพลงอื่นต่อด้วย
เออเพราะว่าผมทำเพลงนี่คือแบบว่าผมถึงจะมันจะมันดูไม่ได้ลงทุนนะแต่ผมจะบอกให้ว่า
ใช่ไหม
มันมีค่าใช้จ่ายอะไรกับผมทำแต่ต้นปีเยอะมากแต่มันคือความสุขผมมากมันถือว่าเป็นแบบซื้อของเล่นแล้วก็ซื้อแบบสิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นงานส่วนตัวด้วยนักแสดงส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็นงานศิลปะของเขาสำหรับผมในเพลงก็คือศิลปะสำหรับผมอาจจะไม่ได้ศิลปะที่ดีมากแต่ว่าก็เป็นศิลปะที่ขัดหูบ้างไม่ขัดหูบ้าง
เหมือนเหมือนศิลปะที่หนูชอบไประบายสีเหรอคะ
เออเออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไประบายตู้ด้วยอืมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณจริงๆจากใจนะครับผมติดตามเพลงต่อๆไปไปกันด้วยเปิดใจให้ด้วยสำหรับน้องๆทุกคนนะครับผมน้องๆเพื่อนๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องเพื่อนรักกันแบบน่ารักขอให้อยู่กันนานๆเหมือนเพื่อนๆอยู่กับผมนานมากแล้วสองปีสุดๆเลยเออ
อยู่กันอย่างนี้ นานนานนะเธอ
ฝึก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 พัฒนาพัฒนาไปฝึกเยอะฝึกเยอะฝึกเยอะหาวิธีดูให้นิ้วไม่เจ็บหาวิธีทำอะไรก็ได้
ครับ ไม่เจ็บแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ไม่เจ็บแล้วนะ
อืมอืมเจอกันครับเพื่อนๆบาย
ขอบคุณค่ะ จะรอให้แบตหนูหมดใช่ไหม มันไม่หมดง่ายๆจริง
หาซื้อหมูไปดูมวยก่อนแล้วแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนก็ได้ละขอบคุณครับ
ๆขอบคุณค่ะ